สวัสดีครับ เรามาดูการหาคอนอโดยวิธีตั้งหารนะครับ 10 กับ 25 ถ้าเป็นหรมเนี่ยของเมื่อวานก็จะเป็น 5 2 10 5 5 25 ใช่ไหมครับ แล้วก็หรมก็ตอบ 5 ได้เลยใช่ไหม แต่ถ้าเป็นคอรนอเนี่ย ให้เราเอาตัวเลขด้านหน้าและด้านล่างเนี่ยมาคูณกัน 5 คูณ 2 ได้ 10 10 คูณ 5 ได้ 50 คอรนอเท่ากับ 50 นะครับ ต่อไปนะครับ 24 30 แล้วก็ 48 โอเค ถ้าเกิดเป็นหรมเนี่ยต้องลงตัวทุกจำนวนนะครับ ถึงจะหาร แต่ว่าถ้าเป็นคอนอเนี่ยลงตัวอย่างน้อย 2 ตัวก็หารได้เลยนะครับ โอเค นะครับ อ่ะ 24 30 48 เอาใช้แม่ 2 เลย2คูณ12ได้ 24 2คูณ15ได้ 30 2คูณ24ได้ 48 โอเค ต่อไปใช้แม่ 2จ้ะ2 6 12 2คูณ ตรงนี้ 15 ไม่ลงใช่ไหมอ๋อแม่ 3 ก่อนดีกว่า เอาที่ลงตัวทุกตัวก่อน ใช้แม่ 3 ก่อน 3 4 2 3 5 15 3 8 24 นี่ถ้าเป็นหรมจะจบแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีแม่อะไรหารลงตัวทั้ง 3 ตัวแล้ว แต่ข้อนี้มันเป็นคอรนอใช้แม่ 2 ต่อครับ มันจะเป็นเลข 2 นะครับ 5 ถ้าหารได้ 2 ไม่ลงก็เขียน 5 เหมือนเดิม 2 4 8 ยังใช้แม่ 2 ได้ครับ 2 1 2 2 2 4 ไม่มีแม่อะไรแล้วที่หารลงตัวนะครับ อย่างน้อย 2 ตัว ให้เอาตัวเลขด้านหน้าและด้านล่างมาคูณกัน ข้อ 2 นะ คอรนอก็จะเท่ากับ 2คูณ3คูณ2คูณ2คูณ5แล้วก็คูณ 2 คำตอบข้อนี้ก็คือ 2 3 6 6 2 12 นะครับ 6 2 12 12 2 24 24คูณ10 240 นะครับ คอรนอของข้อ2นะครับ240 240เนี่ยจะเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดนะครับ ที่หารด้วย 24 ก็ลงตัวได้ 10 หารด้วย 30 ก็ลงตัวได้ 8 และหารด้วย 48 ก็ลงตัวได้ 5 นะครับ โอเค ไปข้อ 3 ข้อ 3 นะ ขอต่อด้านล่างนะครับ ข้อ 3 27 36 นะครับ แล้วก็ 45 มาใช้แม่ 3 โอเค ในข้อ2เนี่ยถ้ามันเป็นหอรมอเนี่ยเราตอบ2แล้วนะเอ้ยตอบ2คูณ3ได้6แล้วนะ เพราะว่าเลข4เลข5เลข8เนี่ยไม่มีแม่อะไรหารลงละแต่ถ้าเป็นคอนอตอบ240ข้อ3ใช้แม่3นะครับ ลงตัวทั้ง3ตัว3 9 27 3คูณ12ได้36 3คูณ15ได้45ใช้แม่3ต่อนะครับ3 3 9 3 4 2 3 5 15ถ้าเป็นหอรมอนี่ตอบ9นะครับเอาเลขข้างหน้ามาคูณกันแต่ข้อนี้เป็นคอนอนะ เลข3เลข4เลข5ก็ไม่มีแม่อะไรเนี่ยหารลงตัวอย่างน้อย นะครับ2ตัวแล้วก็เอามาคูณกันได้เลย คอนอก็จะเป็น3คูณ3คูณ3คูณ4คูณ5 3 3 9 9 3 27 4คูณ5ได้20เอา27คูณ20ครับตอบ540 540จะเป็นจำนวนนับที่ นะครับ น้อยที่สุดนะครับที่หารด้วย3จำนวนนี้นะครับจะลงตัวทั้ง3จำนวน นะครับโอเค ต่อไป ข้อ4นะครับ ข้อ4โจทย์ข้อ4ก็คือ8 12 16แล้วก็24 8 12 16แล้วก็24ใช้แม่2ครับ2 4 8 2 4 8 2 6 12 2 8 16 2คูณ12ได้24ใช้แม่2ครับ2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 6 12อ่ะถ้าเป็นหอรมอนี่จบแล้วนะ2คูณ2ได้4จบเลย แต่ว่าข้อนี้มันเป็นคอรนอยังคงใช้แม่2ได้3ตัว นะครับอย่างน้อย2ตัวก็ใช้ละ2 1 2 2 2 4 2 3 6พอเหลือ1 3 2และ3เนี่ยยังคงใช้แม่3ได้เพราะยังลงตัว2ตัวนี้ ดึง1ลงมา3 1 3ดึง2ลงมา3 1 3คอนอก็คือตัวเลขด้านหน้าและด้านล่างคูณกัน คอรนอก็จะเท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณ3คูณ2เลข1ไม่ต้องเขียนก็ได้ครับ ภาษาคณิตศาสตร์เนี่ยเลข1เขาเรียกเอกลักษณ์การคูณนะครับ1คูณอะไรก็ได้เท่าเดิมนะครับ2 2 4 4 2 8 8 3 24 24คูณ2ได้48 48จะเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่หาร ทั้ง4ตัวนี้ลงตัวนะครับโอเคข้อ5ถึงข้อ8ลองทำดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะเฉลยในคลิปต่อไปนะครับ